ค่ะวันนั้นพ่อเขาดูดวงรายสัปดาห์ค่ะแล้วคราวเนี้ยวันเสาร์ บอกว่าอาจารย์เขียนว่าจะได้เงินจากลูกหนี้เก่าแล้ววันนั้นเลย
หรอโอ้โหแม่นมากคำทำนาย
<laughs> เจ้าหนี้เก่าก็ขับรถเข้ามาบ้านให้คิดเงินให้หน่อยว่าจะใช้หนี้โอ้
โอ้โห สุดยอดเลยความแม่น
เขาดีใจแล้วกันทั้งแป้วทั้งแม่เลยค่ะไม่คิดว่าจะได้
เหลือเชื่อคำทำนาย
<laughs> ใช่
ขอบพระคุณมากเลยวันนี้นะครับมาที่โรงหล่อแถวไหนนะบอกหน่อยสิ
ค่ะอาจารย์ เออสามพรานค่ะ
สามพรานชื่อบริษัท
โรงหล่อรุ่งเรืองทรัพย์ค่ะ
เนาะแถวตรงช่วงสามพรานตรงช่วงไหนของ
ในร้อยค่ะในร้อยตำรวจ
ในร้อย
ค่ะ
ตำรวจสามพรานเลยเนาะขอบพระคุณมากเนาะเป็นแฟนคลับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณจากใจเลยนะครับวันนี้มาบุกถึงบ้านเลยบุกถึงโรงหล่อพระเลยเนาะนะครับขอบคุณขอให้ร่ำรวยขอให้ประสบความสำเร็จณเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอหังปิตังชนมิชนมิขอให้ร่ำรวยขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีแต่สิ่งที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับการเงินการทองดีมากนะครับสาธุสาธุสาธุ
จ้าจ้า